สวัสดีครับทุกคนอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากัน ตอนนี้นะครับทางฝั่งแม่จีนเขาออกมายินดียินดีกับลิซ่าเพราะว่าล่าสุดเลย search หาชื่อของลิซ่านะครับ keyword ลิซ่าได้รับการอัปเกรดเป็นดาว 6 แฉกระดับ Star Plus เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านั้นเป็นดาว 5 แฉกปกติธรรมดา แต่วัน 2 วันก่อนหน้านี้มันมีประเด็นขึ้นมาที่เขาออกมาแซะออกมาพูดถึงลิซ่าว่าเต้นโดดเด่นเกินไป ก็ออกมาพูดถึงกันเยอะเลยนะครับ ล่าสุดก็คืออัปเกรดดาวของลิซ่าเรียบร้อยแล้วเป็นดาว 6 แฉก ซึ่งดาว 6 แฉกนั่นคือ ดัชนีการค้นหา keyword คำว่าลิซ่ามากกว่า 20 ล้านบวกบวกๆเลยนะทุกคนแซะลิซ่าแบบไดเวอร์ทำให้ลิซ่านั้นมียอดดัชนีเพิ่มขึ้นเป็น
I have the one and only 24 karat gold
Star Plus ไปเลย
Labubu.
นี่ขนาดว่าลิซ่าไม่ได้มีบัญชีไว้ป่อแล้ว ถ้าหากว่าน้องยังใช้ไว้ป่อได้อยู่ยังไม่โดนการกดปิด Account นั้นไปยอดต่างๆของลิซ่าต้องเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณมากเลย ความปังในเรื่องอัลกอริทึมจากฝั่งแม่จีนจบไปมาดูความปังในเรื่องของแฟชั่นกันบ้าง ล่าสุดนี้เลยลิซ่าถูก list เข้าไปใน InStyle Magazine ทางนิตยสาร InStyle เขาได้รวบรวมลุคพรมแดงในงานของปี 2025 ทั้งหมดเลย เอามาทำเป็นชาร์ตเกี่ยวกับ 25 ลุคบนพรมแดงที่ดีที่สุดของเหล่าคนดังประจำปี 2025 หนึ่งใน 25 ชุดนั้นลิซ่าของเราก็ได้รับการรับเลือกด้วยกับชุดสีชมพูในงานประกาศรางวัลเอมมี่ 2025 นั่นเอง ชุดสีชมพู นักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่อง ปรากฏตัวบนพรมแดงงานประกาศรางวัลเอมมี่ในชุดเดรสผ้าทูสีชมพูชวนฝัน ดีไซน์ช่วงเอว ระบายเป็นทรงสวยงาม คำนิยามสั้นๆ จากทางฝั่ง InStyle Magazine นะครับ เขาได้ list ลิซ่าเอาไว้แล้วใน 25 ชุดเดรสบนพรมแดงที่ดีที่สุดของปี 2025 เป็นอีกหนึ่งชุดของลิซ่าเลยที่สร้างตำนาน แล้วก็สร้างสถิติต่างๆ การเข้างานเอมมี่ครั้งแรกของลิซ่าสร้างประโยชน์เอาไว้เยอะแยะมากมายเลยชุดก็ส่งลิซ่า ลิซ่าก็ส่งชื่อตัวเองขึ้นไปอีกล่าสุดคือ list อยู่ใน และนี่ก็เป็นความปังของลิซ่าในฝั่งวงการแฟชั่นที่เรานั้นได้มีการอัปเดตเอาไว้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง ก็มาคอมเมนต์มาใหม่กันได้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ